มาค่ะทุกคนมาดูคลิป 2 วันที่ผ่านมาที่เราดองคลิปไว้ยังไม่มีเวลาตัดให้ทุกคนได้ดู แล้วก็มาดูด้วยค่ะว่า 2 วันที่ผ่านมาเรายุ่งกันขนาดไหนแล้วเราทำอะไรกันบ้าง ไปค่ะ วันแรกตื่นเช้ามาเปิดร้านปัดกวาดเช็ดถูเสร็จช่วงเช้า มีของมาลงแล้วค่ะชิ้นแรกนะก็คือของที่พ่อค้าเขาสั่งมาค่ะ เป็นอุปกรณ์ต่างๆ ช่วยไลฟ์สด เพราะว่าช่วงนี้พ่อค้าเขากำลังมุ่งมั่นในการไลฟ์สดขายเสื้อผ้าของเขาอยู่ แล้วที่พ่อค้าสั่งมาวันนี้นะก็คือไฟเพิ่มแสงสว่างช่วยในการไลฟ์สด ช่วงนี้พ่อค้าเขาก็จะสั่งอุปกรณ์นู่นนี่นั่นในการไลฟ์สดมาแทบจะทุกวันเลยค่ะ แต่ก็ดีนะคะทุกคนถือว่าเป็นการลงทุนเนาะแล้วก็เอาไว้ต่อยอดเพื่ออนาคตด้วย แกะลังเสร็จมาในช่วงบ่ายนะคะพ่อค้าก็มานั่งตัดต่อคลิปต่อค่ะ ในช่วงนี้แม่ค้าก็ไปทำฟันนะคะ ทุกคนพ่อค้าอยู่คนเดียว กลับมาจากทำฟันหิวข้าวค่ะ ก็เลยไปร้านสะดวกซื้อข้างๆร้านเราค่ะ ไปซื้อข้าวแกงกะหรี่มากินอยากกินข้าวแกงกะหรี่ค่ะ วันไหนที่เราไม่ได้ทำกับข้าวมากินที่ร้าน เราก็จะหาอะไรกินกันง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ บางวันก็สั่งจากแอปข้างนอก บางวันไม่ได้สั่งจากแอป เราก็เดินไปร้านสะดวกซื้อที่อยู่ติดๆกับร้านเราเลย ในระหว่างที่นั่งกินข้าวอยู่ก็ปรึกษางานกันไปด้วยค่ะ ช่วงบ่ายแม่ค้าไปทำฟันกลับมาได้ทำงานช่วยพ่อค้าแค่นิดเดียวเองค่ะทุกคน ปิดร้าน2 ทุ่มเราก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านโปรดของพ่อค้าเขานะคะ หลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จพ่อค้าก็รีบชวนกลับบ้าน เพราะว่าอยากไลฟ์สดขายเสื้อผ้าของเขาต่อ ช่วงนี้ภูมิใจกับพ่อค้ามากๆเลยค่ะ พ่อค้าขยันทุกวันไม่มีบ่นไม่มีเหนื่อยเลยค่ะทุกคนมาค่ะ มาต่อกันที่ร้านตื่นเช้ามาเปิดร้านอีกวันหนึ่งนะคะ ก็ให้ลุงตุกตุกไปเอาของที่โกดังมาส่งให้ค่ะทุกคน นี่ที่พ่อค้าหอบอยู่นี่ก็คือเป็นของเล่นค่ะทุกคน2กระสอบ 3 กระสอบใหญ่ๆเลย พอเราเอาของลงที่ร้านกันเสร็จพ่อค้าก็ขอตัวออกไปส่งเสื้อให้ลูกค้ากลับเข้ามาก็มาเติมของในร้านกันต่อ พ่อค้าจะเติมของเล่นอยู่ด้านนอกค่ะ ส่วนแม่ค้าก็จะเติมของใช้อยู่ด้านใน 80% ของที่สั่งมาวันนี้ส่วนมากมีของเล่นค่ะทุกคนของเล่นก็คือขายดีมากเลยค่ะช่วงนี้ไม่ใช่แค่ช่วงนี้นะคะทุกคนแม่ค้าทำคลิปให้ดูบ่อยมากว่าของเล่นที่ร้านเราอ่ะค่อนข้างที่จะขายดีมากๆค่ะแล้วช่วงนี้เปิดเทอมด้วยเด็กๆเขาไปโรงเรียนกลับมาเขาก็จะแวะซื้อของเล่นคนละชิ้น2ชิ้นเพื่อเป็นกำลังใจในการตื่นไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้ต่อค่ะอันนี้ก็คือเป็นสูตรของที่ลูกค้าเป็นผู้ปกครองอะค่ะเขาจะเล่าให้ฟังเนาะแม่ค้าก็เลยหยิบมาเล่าให้ฟังต่อค่ะทุกคนส่วนนี้แม่ค้าก็เติมของอยู่ด้านในแต่ก็จะไม่ได้เยอะเท่าของเล่นที่พ่อค้าเติมอยู่ด้านนอกตกมาในช่วงบ่ายค่ะทุกคนพ่อค้านี่เลยค่ะเตรียมตั้งฉากไลฟ์สดขายเสื้อต่อค่ะหอบเสื้อมาขายที่ร้านค่ะทุกคนเอาลูกค้าในช่วงเที่ยงด้วยพ่อค้าบอกว่าลูกค้าจะมี2กลุ่มก็คือช่วงค่ำกับช่วงบ่ายหมายถึงช่วงกลางวันนะคะทุกคนแล้วที่เป็นกระสอบนี้พ่อค้าหอบมาจากที่บ้านนะคะมาตั้งฉากไลฟ์สดในร้านแบบนี้เลยค่ะลูกค้าก็เดินผ่านไปผ่านมาชมพ่อค้าใหญ่เลยค่ะว่าทำไมขยันจังแล้วก็เก่งจังเสร็จแล้วมาเปิดร้านเช้าอีกวันหนึ่งนั่นก็คือวันนี้ของมาลงกองท่วมหน้าร้านแต่เช้าเลยค่ะให้ลุงตุ๊กๆไปขนมาให้ช่วงนี้สิ้นเดือนมันอย่างที่บอกลูกค้าเยอะขายของหมดทุกวันเราก็สั่งของเข้าร้านทุกวันแบบนี้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าคลิปมันยาวค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ